สวัสดีค่ะก่อนสกายล่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แดดี้กับมามีจะพาไปเดินเล่นนะคะเอาขึ้นรถพ่อบ้านเลยค่ะรถพ่อบ้านเฮ้ยมูกเ็วันนี้หนูมากับแดดกับมามีนะคะพี่หนูไม่มาค่ะพี่หนูทำ แอด g n m เมนที่บ้านค่ะเดี๋ยวพาสกายล่าไปเดินที่เวสแลนด์ค่ะก็ห่างจากบ้านประมาณ3กิโลได้ก็เอาใส่รถไป ไ <laughs> ม่ได้พาออกข้างนอกมานานแล้วกับตื่นเต้นใหญ่เลยเนี่ยนะเนี่ยนะที่นั่นแหละกูเกิลสิบดาวไล่แบบเนี้ยนั่นเองไอซ์ e อว์ยูก a t เ well, like a ออ t แท็บเล็ต r ่าส์เด t s e อร e r ส o ลด์ว่าไอซ o ลากัน t อาไว้ e r e ต้องให้ไปทุกที่หมดว่า e ีด f o r them To see it a bit. They, they do like a booster one for yearly as well, yeah. like intestinal type. There's worms and then there's heartworms. so oh, okay. us yeah. sit. Good girl. Sit down, Baba. <laughs> you unbalance it. <laughs> front. Hmm? We jacket. Putting hair on it. Hmm? <coughs> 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 Sit, sit, sit. What time is it? Four o'clock? Huh? Yeah, it's about half past four. Get off the road, Brilliant. Mm. Ooh, what's that? Yeah, dead body. Yeah, it's brilliant. Maybe possum or something. night, where are you going? Where are you going? ตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะแม่จะพาหนูไปเดิน W X ซายกันเนาะแม่อ้วนมากจะระเบิดอยู่แล้วนี่ค่ะข้ามถนนทางใหญ่ก็จะมาเวสแลนด์ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวไปบ้านให้ดูทาง เด็กด <A> ิส trib ution e อวอร์ร d ่ d ดนเดนิสมันเป็นเหมือน transport companies yeah possible โอ้เมื่อก่อนแถวนี้จะเป็นที่ว่างเปล่าเดี๋ยวนี้เขาสร้างเป็นโกดังอะไรขึ้นมาเต็มเลยค่ะม e พาร์คยังไงย่าปล่อยลง ลงมาลูกทำไมกล้องแม่บ้านมันเป็น,นแดงๆมันแม่บ้านไปนปรับอะไรมันอคซิเดนต์ลี่หรือเปล่าไม่รู้ โอ้โกดังขึ้นเต็มเลยค่ะเมื่อก่อนไม่มีเลยนะเนี่ยเมื่อก่อนเป็นที่ว่างเปล่าคนก็มาเดินออกกําลังกายกันค่ะพาหมามาเดินเฮ้เฮๆเฮ่เฮ้ล่กล้าหรืออืิมีอะ้าบ้า Scarlet, wait. Come on. Come on. Scarlet, let's go. Oh, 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 oh. <laughs> we'll be <being> on <laughs> hey, the mat. Hey, put it aside. Come on. Come on. Hello. Hello. <laughs> come on. You <darling>. <laughs> said hello. <laughs> <laughs> เอาฉีก่อนเลยโฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยฉีแล้วเดินมาเจอเห็ดค่ะถ่ายรูปสักหน่อย พูอแม่บ้านว่าเห็ดอันนี้กินได้อยู่นะเนี่ยเห็ดแดงเห็ดแดงเนี่ยค่ะเห็ดอันหนึ่งเนี่ยกำลังขึ้นในนี่ก็มีค่ะนี่น่าจะกินได้อยู่แม่บ้านว่า <c oughs> แถวนี้ก็มีเห็ดเนาะแต่ออสเตรเลียไม่เก็บเห็ดวอซับอ๋อเนี่ยค่ะลอยน้ำมันขึ้นตอนที่ไซคโคลเข้าอะค่ะน้ำท่วมหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ตาสาดสายสาดสอดสอดสายหาเห็ดจริงๆก็คงจะมีอะค่ะข้างในแต่มันเ mm hmm. ขาไม่เก็บเห็ดกันนะเนาะเราก็เลยไม่รู้ว่ามมีไหมส่วนมากถ้าคนจะมาหาเก็บเห็ดก็จะเหมือนถ้าฝรั่งเก็บเห็ดที่ออสเตรเลียก็คือเขาจะมาจากทางโซนยุโรปอะค่ะเฮ้ยว้าว หูน้ําท่วมหมดเลยนะคะเนี่ยแถวเนี้ยตอนใส่โคนมาเดี๋ยวแม่บ้านจะโชว์เพื่อนๆไอ้ที่ไอ้มันเป็นคลีกเป็นคลอง YeahThat's why they come up with all the sandWowYeahCome Wow. have been come over right Must the top. onWe're i n t e r e s t i n to see it honey when it's highYeah straight through Come Down into this. here. you are nodding let i have p o t o